และแล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับกับการเปิดตัวเกมให้เล่นในวันแรกของเกมอย่าง Ghost Story โปเยโปโรเยนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะครับหลั่งไหลกันเข้ามาเล่นกันอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวนะครับกับเกมกราฟิกแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของเนื้อหาที่น่าสนใจมากด้วยนะซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องเล่นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับเป็นไกด์เริ่มต้นในวันแรกเลยนะว่าเราเนี่ยควรที่จะต้องเริ่มทำไงกันบ้างนะครับแล้วก็ดันพลังยังไงให้โหดนะเพื่อที่จะได้ไปไวกว่าคนอื่นเขาด้วยนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมเลยนะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยมีบอกแน่นอนนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกม Ghost Story โปเยโปโลเยกับทางร้านซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะในส่วนของเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการเก็บเลเวลนะอย่างแรกเลยที่เราต้องทำนะครับก็คือการดันเรื่องของเลเวลเนี่ยให้มันเยอะหน่อยนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนอันดับเลเวลจะอยู่ที่ประมาณ 47 แล้วนะครับเวียดนามนี่คือแบบเล่นซะอันดับของไทยนี่คือตามยากมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครขยันหน่อยแล้วก็เล่นหน่อยเนี่ยเลเวลก็จะไปได้สูงด้วยนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราต้องรู้ในส่วนของเลเวลเนี่ยมันก็จะมีตรงกิจกรรมตรงนี้ใช่ไหมครับพอถึงเรื่องของ quest หลักอะไรพวกนี้เราทำเสร็จกันหมดแล้วใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะไม่มี quest ให้ทำแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีบอกนะว่าต้องปลดล็อกเลเวลนี้นะถึงจะไปทำตรงนั้นได้ตรงนี้ได้นะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นมากิจกรรมเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอา EXP อย่างเดียวเนี่ยเรากดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะมีส่วนของ EXP บอกหมดทุกอย่างเลยนะว่า EXP ได้ยังไงมีตรงไหนบ้างนะครับที่เรายังไม่ได้ลงในส่วนของมังกรจู่โจมเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะลงได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 ครั้งต่อวันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยมันตันอยู่ที่ 25 ถ้าเกิดว่าเราลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะนับ XP ตาม monster แล้วไม่ได้นับแบบ boost XP ให้เราแบบสูงๆนะครับถ้าใครจะขยันลงให้มันถึง 45 เนี่ยก็ลองดูก็ได้นะแต่ผมก็ลงเอาประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ดันเวลดันอะไรต่อแล้วส่วนต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของเตรียมรบทัวร์นาเมนต์นะครับตรงนี้ไอเตรียมรบทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็นในส่วนของการเข้ากิลด์นะครับคือเราต้องมีกิลด์ก่อนอย่างแรกเลยเราถึงจะมาดูในส่วนของตรงนี้ได้มันก็จะมีให้เราทำ quest แล้วก็เดินตาม map ไปเรื่อยๆครับนิดๆหน่อยๆนะก็ไม่ได้เยอะอะไรมากแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้ XP แบบประปรายนะครับผมเอาไว้ให้เราเนี่ยได้อัพตัวสูงขึ้นด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะอย่างที่สำคัญที่สุดในวันแรกที่เราจะต้องเล่นเลยนะครับก็คือต้องมีกิลก่อนนะครับเพราะว่ากิลเนี่ยเหมือนจะมี quest สำคัญเยอะมากนะครับเกี่ยวกับการเพิ่ม EXP ให้กับตัวละครนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีนี่คืองานเข้าเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย XP เราก็จะพุ่งเยอะนะครับแต่ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะที่จะดันไปถึง 45 ได้ 46 47 แบบเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีในส่วนของกิลที่มีเขียนว่าศึกปังฮาวาอะไรพวกนี้แหละครับให้เราเนี่ยกดเข้าร่วมไปได้เลยแต่ว่าต้องให้ผู้อาวุโส หรือว่าพวกหัวหน้าหน่วยของกิลเนี่ยเป็นคนเปิดนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นหัวกิลหรือว่าเป็นรองกิลอะไรพวกนี้เปิดไม่ได้นะต้องไปนัดเรื่องของวันกันดีๆนะครับผมถึงได้บอกไงถ้าเกิดว่าเราเข้าดิสได้เข้าไลน์กลุ่มได้เนี่ยก็เข้าไปเลยครับหากิลเข้าไปอยู่มันจะได้ช่วยเราได้เยอะขึ้นด้วยนะครับตรงนี้นะหรือถ้าเกิดยังมีคนบ่นอีกว่าเอ้ยผมไม่มีกิลต้องทำไงกันดีก็จะมีในส่วนของตรงกระเป๋าเนี่ยครับเราสามารถซื้อนี้ได้นะมันก็คือยาเป่าหลิงตันนะครับเราสามารถกดใช้ได้แต่ว่ามันใช้ได้แค่1ครั้งเท่านั้นผมกดใช้ไปเรียบร้อยแล้ว XP ก็พุ่งกระฉูดเลยนะวิธีการได้เนี่ยก็ใช้ตำลึงมอก็ซื้อก็ได้นะครับตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีแจกจากการกดไลค์กดแชร์อะไรพวกนี้เกี่ยวกับ YouTube Facebook อะครับมีแจกมาแล้วก็ซื้อมันแค่126ตำลึงเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อเนี่ยก็ซื้อไปได้เลยซื้อไป1ชิ้นเนี่ยกดใช้ปุ๊บนะครับมันก็จะมีคำถามนิดหน่อยมาบอกนะครับถ้าตอบถูกเนี่ยก็จะ boost เรื่องของ EXP เนี่ยได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ XP มันก็จะพุ่งมาแบบตรงหลอดข้างล่างเนี่ยนะพุ่งกระฉูดมาเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดแล้วมันอยู่ในกระเป๋าเนี่ยแนะนำว่าให้กดไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากดแล้วเนี่ยก็ต้องรอเลเวลนู่นเลยพอเราทำเรื่องของ quest หลักแล้วก็ quest รองอะไรพวกนี้ตันหมดแล้วนะครับเวลเนี่ยไปต่อไม่ได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะมีในส่วนของเรื่องการทำพลังนั่นแหละเพื่อในช่วงวัน2วันแรกนะครับต้องเร่งพลังให้มันสูงขึ้นนะหลักๆเลยที่ต้องทำเนี่ยก็คือในส่วนของการย้อนความจำนะครับต้องเข้าก่อนเลยไอ้ท้าสู้สายอาชีพเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปลงก็ได้นะครับปล่อยๆชิวๆไปก็ได้แล้วแต่นะครับลงไปให้มันครบต่อวันเนี่ยก็เพียงพอแล้วมันก็ไม่ค่อยได้อะไรเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือทางฝั่งของย้อนความจำนี่แหละถ้าเกิดเรากดเข้าร่วมนะครับแนะนำว่าให้กดเลเวลที่เราไหวนะก็คือเลเวล40นั่นเองแต่เกรดอุปกรณ์ที่เขาแนะนำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000นะครับวิธีการดูเกรดอุปกรณ์เนี่ยดูยังไงบ้างนะครับมันจะมีตรงเกรดอุปกรณ์เนี่ยบอกนะครับว่าเกรดของเราเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 17,000 นะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสูงเกิน 12,000 แล้วเนี่ยก็ถือว่าตีชิวๆได้เลยนะครับแต่แนะนำว่าให้จัดตี้ไปนะครับผมในการลงกับบอสนะเพราะว่าบอสมันก็ถึกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันจะลงคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะไหวนะครับวิธีการดูตี้ก็แค่กดทีมแค่นี้แหละครับง่ายๆเลยแล้วก็ไปที่เนื้อเรื่องฮีโร่เนื้อเรื่องวีรบุรุษนะครับถ้าเป็นเลเวล40เนี่ยก็ต้องกดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับกด refresh ได้เลยถ้าเกิดว่ามีคนเข้าตี้เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบเป็นตี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยจะอะไรประมาณนี้แหละครับเราสามารถหาตี้ได้ง่ายเลยนะเผลอๆเนี่ยกดเข้าตี้รัวๆยังได้เลยครับแล้วมันก็จะได้ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีม่วงสีแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับอุปกรณ์ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่เซตประมาณไหนถ้าเกิดว่าใครดวงดีได้ของที่มันครบเซตเลยเนี่ยมันก็จะดูโหดขึ้นเข้าขั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เติมเงินครั้งแรกมาเนี่ยมันก็จะมีของเลเวลปลดล็อกอยู่ใช่ไหมเลเวล45ครับให้เราใส่ตอนนี้มันยังล็อกอยู่บางชิ้นเนี่ยผมไม่มีเลเวลเพียงพอที่จะไปใส่มานะครับมันก็ยังเหลือเยอะอยู่เต็มไปหมดเลยอะไรประมาณนี้อันนี้คือหมดไปแล้วในส่วนของกิจกรรมนะต่อไปก็คือในเรื่องของการ active ค่าพลังด้วยตัวเองและมันก็จะมีการอัพ skill เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ skill นี่ก็คืออัพได้อัพไปก่อนครับ skill มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นให้เราได้กดอัพเรื่อยๆนะเพราะว่าลองดูเรื่องของเลเวลเอาแล้วกันนะครับเนี่ย50 70 75 95นะครับเลเวล100เลเวล70อย่างเงี้ยโอ้โหกว่าเราจะถึงเลเวล70นะครับพรุ่งนี้ก็เผลอยังไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อัพในส่วนที่มันอัพได้ไปก่อนนะอันนี้คือมันจะใช้ในส่วนของ EXP ในการอัพด้วยครับเป็น EXP เฉพาะนะไม่ได้เกี่ยวกับ EXP level เรานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเขียนตรงเนี้ยเห็นไหมครับส่วนที่ไม่พอจะชดเชยจาก EXP ตัวละครอันนี้ห้ามกดเลยนะครับเพราะไม่งั้นนี่เลเวลเรายิ่งช้ากว่าเดิมด้วยนะครับผมตรงนี้นะและในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือภูตนะครับภูตเนี่ยถ้าใครเป็นสายเติมมันก็จะมีตัวภูตตัวเนี้ยมาให้นะครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อภูตได้นะผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นจุ๊มเหม่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหาของหา stat ไปใส่ให้มันนะเพื่อเพิ่มเรื่องของ damage เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของล้างหลอมเนี่ยอันนี้เราสามารถกดซื้อได้เลยนะครับถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บเนี่ยเวลาเราล้างหลอมทีนึงนะครับมันก็จะมี stat ตรงเนี้ยขึ้นมาให้เราอัพด้วยนะครับถือว่าเพิ่มความโหดของเราในตัวได้ด้วยนะและต่อไปเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะครับระบบสร้างหลายคนเนี่ยยังคงงงแล้วก็สงสัยกันใช่ไหมก็คือเรื่องของล้างหลอมพื้นฐานล้างหลอมรายการอะไรพวกนี้นะครับหลักๆเลยที่ต้องใช้เนี่ยก็แล้วแต่ stat ของตัวละครอันนี้ผมบอกได้ไม่หมดอยู่แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอัพเรื่องของ PATK ก็คือ ATK กายภาพกับพวก ATK เวทอะไรพวกนี้ครับก็แล้วแต่นะอย่างของผมเนี่ยถ้าเกิดจะอัพทีนึงก็ต้องดูว่ามันมียังไงบ้างมันมีการป้องกันไหมของป้องกันจะเพิ่มป้องกันได้เยอะแค่ไหนของ damage เนี่ยเพิ่ม damage อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีบอกแบบเนี้ยหมดเลยนะก็กดไปเรื่อยๆครับหรือถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะเอาเรื่องของค่าพลังให้มันสูงอยากไต่อันดับอยากเท่อยากโชว์สาวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูที่เกรดก็ได้ครับถ้าเกรดมันสูงกว่าอันนี้เราก็เลือกใส่ได้เลยหรือจะกดที่ตรงนี้ดูก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีบอกเห็นไหม stat มันร่วงนะครับอันนี้สามารถใช้ได้เลยขวดยาขวดล้างอะไรพวกนี้ก็สามารถหาได้นะครับผมอันนี้รู้สึกเหมือนถ้าเติมไปครั้งแรกมันจะมีแจกอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าแจกเยอะขนาดไหนนะแล้วก็จะมีล้างหลอมพื้นฐานตรงนี้ครับที่ผมบอกเรื่องของ stat เห็นไหมมันจะมีบอกนะถ้าเกิดว่า PATK เนี่ย stat กายภาพเนี่ยผมไม่ได้ใช้กายภาพอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องอัพเลยก็ไปอัพเวทอย่างเดียวแทนนะครับ boost เวทให้มันสูงตรงนี้ก็แล้วแต่คนจะกดนะครับของผมมี600กว่าอันเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราอัพเวลไปเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ยเลเวลเนี่ยมันจะสูงกว่านี้เผลอๆเนี่ยมีของเลเวล45สีแดงมาให้เราใส่ไปปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมานั่งบิ้วใหม่อีกนะครับผมมันเยอะนะแต่มันก็คงไม่ได้เสียอะไรเยอะมากๆครับประคำเอาจริงแล้วมันประคำซื้อในตลาดก็ไม่เท่าไหร่นะครับกดสัก 2-3 ทีถ้าดวงดีก็เผลอๆเนี่ย damage ที่พรั่งพรูไปแล้วนะครับผมทุกๆชิ้นเลยนะครับกดไปได้เลยนะไม่ต้องไปรอว่ารอเวลแบบสูงๆแล้วค่อยกดอะไรประมาณนี้นะครับกว่าจะได้ใส่คงใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันใส่เพื่อเพิ่ม damage ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมตอนทุ่มหรือ2ทุ่มมาเนี่ยเราจะไม่มี damage ไปสู้เขานะครับผมอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของปรับปรุงนะครับปรับปรุงเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ด้วยนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการอัปเกรดระดับดาวสูงสุดนี่แหละแต่ว่าปัญหาเนี่ยแหละครับมันก็คือการหาเจ้าหินอูชานเนี่ยแหละครับผมไม่รู้มันหายังไงหายากเหลือเกินนะครับ drop จาก monster ได้แล้วเผลอๆเนี่ยไปซื้อในตลาด trade ดูเขาขายกันเลยครับก้อนละ25โอ้โหซื้อมาที5ก้อนนี่ครับไอตัวตำลึงเนี่ยถ้าใครไม่มีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปแทนหยกได้นะครับถ้าสายเติมไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่สายฟรีเนี่ยเราต้องเก็บหอมรอมริบไว้นะครับเลือกซื้ออันที่มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนนะครับผมหลักๆเลยนะแล้วไอ้เจ้าอัปเกรดระดับเลเวลเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มในส่วนของตรงนี้หรือเปล่าเราสามารถดูได้นะครับเนี่ยมันจะเพิ่ม stat เยอะขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บเลเวล1ครบ4ชิ้นแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะบวก strength บวก Physical บวกอะไรบวก Int เนี่ยเยอะไปอีกนะครับบวกทีละ10ทีละ10เลยเห็นปะคะแนนอุปกรณ์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้หลักๆเลยที่สำคัญนะครับก็ไปหาใส่มันตรงเซตละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ต้องทำหลักๆเลยก็คือนี่เลยครับผมย้อนความทรงจำนะครับลงไปเรื่อยๆได้เลยวิธีการลงเรื่อยๆยังไงนะครับตอนนี้มันตันไปหมดแล้วใช่ไหมเราไปที่ร้านมอเลยครับมันจะมีในส่วนของจำกัดต่อสัปดาห์ให้เราซื้อนะครับเนี่ย part 7วิ6เนี่ยนะครับซื้อไปได้เลยนะถ้าซื้อปุ๊บเนี่ยเหมือนจะปลดล็อกให้เราลงเพิ่มอีกนะครับอันนี้คือถ้าจำไม่ผิดนะก็แนะนำว่าให้ลงไปด้วยนะครับทั้งสำหรับสายฟรีและก็สายเติมเลยพยายามประคองในส่วนของการหาของไปก่อนนะครับหลักๆที่มันเพิ่มพลังได้เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ